สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่กับร้านทรงเกษตรยนต์นะครับสาขาโคกสูงนะครับพาทุกท่านมาอัปเดตราคาสกูปปี้นะครับสองพันยี่สิบสามนิดนึงนะครับ ก็จะจอดเทียบให้ดูทั้งหมด ทั้งสามรุ่นเลยนะครับก็จะมี ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าตัวเริ่มต้นต่างจากตัวรองท็อปยังไงนะครับตัวรองท็อปต่างจากตัวท็อปยังไงนะครับ เดี๋ยวนะครับนอกจากราคาเนาะ อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับเดือนมีนานะครับ ตัวเริ่มต้นตอนนี้อยู่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีทั้งหมดสองสีนะครับมี สีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับ แล้วก็ตัวรองท็อปนะครับมีทั้งหมดสามสีนะครับมีสีแดงมีสีขาวสีดำนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า ห้าหมื่นสามพัน กับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับมันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับสำหรับรถนะครับ จะได้ไปตัดสินใจซื้อนะครับ แล้วก็ตัวท็อปนะครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมมาพูดตัวเริ่มต้นก่อนนะครับตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับเป็นล้อซี่ลวดนะครับแต่รูปทรงดีไซน์เหมือนกับตัวท็อปตัวรองท็อปทั้งหมดเลยนะครับแต่ต่างกันแค่ ตรงจุดล้อแม็กแล้วก็สีนะครับแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกไฟหน้า นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ก็คล้ายๆกันนะครับ ต่างกันแค่ล้อแม็กนะครับต่างกันอยู่ราคาอยู่ต่างอยู่กันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวรายรายการการผ่อนนะครับท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวอธิบายให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวรองท็อปนะครับ ตัวรองท็อปนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับแต่เป็นกุญแจแบบ ล็อกสองชั้นนะครับไม่ใช่ smart key นะครับ มีทั้งหมดสามสีนะครับ ถ้าตัวท็อปนะครับมีทั้งหมดสี่สีนะครับ จะเพิ่มเข้ามา ต่างจากไอตัวรองท็อปก็คือชุดกุญแจ smart key นะครับแต่ราคาต่างกันอยู่ประมาณ สี่ห้า สองพันห้านะครับ ต่างจากตัวนี้สองห้านะครับ เดี๋ยวผมอธิบายตัวรองท็อป กับตัวเริ่มต้นก่อนนะครับ ถ้าเรานะครับสมมุติสมมุตินะ ราคาต่างกันอยู่ ห้าร้อยบาทนะครับถ้าเราซื้อ เราอยากได้ล้อแม็กนะครับถ้าเราไปซื้อล้อแม็กนะมาใส่นะครับ เราค่อนข้างจะเสียเงินเยอะนะครับล้อแม็กล้อหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพัน เกือบ สามพัน นะครับยางก็ต้องซื้อยางด้วยนะยางก็เส้นละแปดร้อย เก้าร้อยนะครับ แล้วก็จะมี ชุดแผงคอนะครับต้องเปลี่ยนด้วยนะครับแผงคอก็อยู่พันกว่าบาทนะครับถ้าใครอยากได้เป็นล้อแม็กนะครับ จัดตัวรองท็อปไปเลยนะครับแต่ถ้าใครอยาก ได้ล้อซี่ลวดนะครับก็เอาตัวเริ่มต้นไปนะครับ แต่ถ้าเราจะไปซื้อตัวเริ่มต้นแล้วไปซื้ออะไรนะครับเป็นตัวรองท็อปมาใส่ค่อนข้างจะหมดเยอะนะครับ ผมบอกเลยน่าจะมีประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ถ้าใครซื้อตัวรองท็อปไปเลยนะครับ แล้วไปซื้อดุมนะครับซื้อล้อก็พอๆกันนะครับต่างราคาก็พอๆกันเลยนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูครับต่างกันแค่ ห้าร้อยบาทนะครับเราอยากได้เป็นแบบล้อแม็กหรือว่าล้อซี่ลวดนะครับลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวมาอธิบายตัวรองท็อปกับตัวท็อปนิดนึงนะครับ รูปทรงดีไซน์ก็เหมือนกันนะครับสีต่างกันนิดหน่อยนะครับอาจจะมีสติกเกอร์เข้ามานะครับราคาต่างกันอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ต่างกันอะไรนะครับก็จะมีชุด smart key นะครับ แต่ล้อแม็กใช้ด้วยกันได้นะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับชุด smart key ถามว่าแพงไหมนะครับ ถ้าเบิกใหม่ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ได้นะครับมีกล่อง smart key มีกุญแจนะครับมีสวิตช์กุญแจนะครับน่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าชอบแบบกุญแจก็ใช้เป็นตัวรองท็อปก็ได้นะเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับรูปทรงดีไซน์ล้อแม็กเหมือนกันหมดนะครับ ต่างแค่ชุด smart key แต่ถ้าอยากได้แบบล้ำๆหน่อยนะครับก็ จัดตัวท็อปไปเลยนะครับตัวท็อปก็จะมีอุปกรณ์แบบ ชุด smart key มาให้นะครับไม่ต้องใช้กุญแจก็ดูแบบเท่ๆไปหน่อยนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับก็จะมีตัวรองท็อปอ่ะตัวตัวเริ่มต้นนะครับตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวมาดูราคานะครับตารางการผ่อนนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าดาวผ่านร้านวันออกรถก็ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับใช้เงินออกรถนะ ส่งสิบสองงวดก็ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้ายี่สิบสี่งวดก็ สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับสามสิบหกงวดก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับถ้าไฟแนนซ์ใช้เงินเก้าบาทส่งถูกสุดก็ สองพัน กับอีกเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับสี่สิบแปดงวดเดี๋ยวนี้ส่งอ่าส่งได้ยาวมากนะครับสี่สิบแปดงวดนะครับ เรามาดูตัวรองท็อปนะครับตัวรองท็อปมีทั้งหมดสามสีนะครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับวันรับรถดาวผ่านร้านนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ส่งสิบสองงวดก็ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวยี่สิบสี่งวดก็ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับสามสิบหกงวด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับถ้าไฟแนนซ์ใช้เงินเก้าบาทก็ส่ง สองพัน กับอีกสิบห้าบาทนะครับสี่สิบแปดงวดนะครับอันนี้คือตัวรองท็อปนะครับ นี่เรามาดูตัวท็อปนะครับ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับวันรับรถใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ส่งสิบสอง งวดก็ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ นะครับยี่สิบสี่งวดก็ สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ สามสิบหกงวดก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าไฟแนนซ์ก็ใช้เงินเก้าบาทนะครับส่งถูกสุด สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับสี่สิบแปดงวดนะครับมีทั้งหมดสี่สีนะครับ สนใจก็มาดูได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ห้านะครับ อันนี้ลายทรงเกษตรยนต์นะครับ เฟซนะครับ สามารถ ติดต่อเข้าไปได้นะครับ ก็ใครชอบรุ่นไหนก็ลองตัดสินใจดูนะ ความต่างรูปทรงดีไซน์ไม่ต่างอยู่แล้วนะครับ ก็จะต่างกันที่ล้อแม็กนะครับ กับล้อซี่ลวดนะครับ แล้วก็จะมีชุด smart key นะครับ กับไม่มีชุด smart key แค่นั้นเองนะครับ แต่เครื่องยนต์อะไรพวกนี้ครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวรถอะไรรูปทรงดีไซน์อะไรพวกนี้ครับ เหมือนกันหมดนะครับ หรือว่าใครสนใจอะไรแต่งนะครับ สามารถสั่งได้นะ นี่ครับ มี rack ท้ายนะครับ ที่วางกล่องนะครับ กัน กันชนด้านหน้านะครับ ฝาปิดน้ำมันเบรกอะไรพวกนี้ครับ กล่องหลังนะครับ หมวกกันน็อกอะไรพวกนี้ครับ มีหมดเลยครับนี่ ร้านทรงเกษตรยนต์นะครับ มีให้บริการนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์หกสอง สี่หนึ่งเจ็ด สี่เก้าเจ็ดห้า นะครับ ไปดูนิดหน่อยนะครับ เรื่องอ่า รูปทรงดีไซน์รถแล้วกันนะครับ เพราะว่าอธิบายเรื่องตารางการผ่อนไปแล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านคงเห็นหลายๆคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันก็ออกมาค่อนข้างจะนานแล้วเนาะ เนี่ยต่างกันแค่นี้เองนะครับ เครื่องยนต์เหมือนกัน มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือเหมือนกันนะครับ ล้อแม็กก็เป็นลายเดียวกันเลยนะ ตัวรองท็อปนะครับ กับตัวท็อป ส่วนตัวเริ่มต้นก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับ ประมาณนี้ สีก็จะแปลกๆเขานิดนึงนะครับ แค่สังเกตนะครับ ดูสีผมก็ว่าน่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าตัวไหนตัวท็อปตัวรองท็อปนะครับ ใต้กล่องอยู่บล็อกก็เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ มีที่ชาร์จ อ่า แบตเตอรี่มีมือถือมาให้นะครับ นี่ที่วางหมวกกันน็อกก็สามารถวางหมวกกันน็อกในใบได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ตัดสินใจดูนะครับ ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณพันสองพันนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม หรือว่าอยากดูตารางการผ่อนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ